สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ลุงถูกรางวัลกว่า 9,500 ล้านบาท หลังทำตามคำแนะนำของภรรยา ดังคำที่ว่าชายใดเชื่อฟังภรรยาแล้วจะเจริญทุกคน เพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าชายใดเชื่อฟังภรรยาแล้วจะเจริญทุกคน และเรื่องราวของคุณลุงคนนี้นะครับถูกหวยกว่า 9,500 ล้านบาท หลังทำตามคำแนะนำของภรรยาโดยไม่หืออือใดๆ โดยเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2018 วันนั้นคุณลุงได้ไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อน้ำส้ม 5 ดอลลาร์ แต่พอกลับถึงบ้านภรรยาบอกว่าร้านนี้แพงให้เอากลับไปคืน คุณลุงก็ทำตามที่ภรรยาสั่งทันที หลังจากคืนเงินเสร็จแล้วก็หันไปเห็นป้ายขายลอตเตอรี่ รางวัลมูลค่ากว่า 306 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาก็เลยเดินไปหาพนักงานและก็บอกว่าฉันชอบเลขนี้จังเลย เลยจัดมา2ใบและก็ขับรถกลับบ้านไป วันต่อมานะครับคุณลุงก็ตื่นออกไปทำสวนหน้าบ้านแต่ก็หันไปเห็นว่ารถสกปรกมากแล้วด้วยความที่กลัวภรรยาบ่น เลยเอารถไปล้างแทนระหว่างทางไปร้านล้างรถก็บังเอิญไปหันไปเห็นเซเว่นแถวนั้นและนึกขึ้นได้ว่าวันนี้หวยออก เขาเลยขับรถไปจอดที่หน้าร้านแล้วก็เดินเข้าไปตรวจ คุณลุงหยิบใบแรกไปสแกนที่เครื่องตรวจเลขเครื่องบอกว่าคุณไม่ได้ชนะรางวัล และเขาก็หยิบอีกใบออกมาสแกนแต่เครื่องกลับบอกเขาว่าให้ติดต่อพนักงาน เขาเลยเดินไปหาพนักงานเพื่อให้ดู ลุงบอกพนักงานว่าเหมือนเครื่องของคุณจะมีปัญหานะ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม หลังจากพนักงานเอาไปตรวจเธอกลับอุทานขึ้นมาเสียงดัง คุณลุงได้ถามพนักงานสาวคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็ยังไม่ตอบอะไรเพราะเธอเองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนตั้งสติได้เธอก็บอกกับคุณลุงว่าดีใจด้วยนี่มันรางวัลใหญ่เลย หลังจากที่เขาได้ฟังเขาก็ตัวชาเขาทำตัวไม่ถูกขับรถวนไปมาอยู่หลายชั่วโมงก่อนจะตั้งสติได้เลยตัดสินใจกลับบ้านไปบอกภรรยาที่รักทันที พอกลับถึงบ้านก็พบกับภรรยาที่กำลังเดือดอยู่หน้าบ้านเพราะคุณลุงหายออกไปนานผิดปกติคุณลุงไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คุณป้าถามคุณลุงว่าหายหัวไปไหนมา ทำไมมานานขนาดนี้ แต่จู่ๆนะครับคุณป้าก็ใจเย็นลงเพราะคุณลุง กำลังเดินร้องไห้เข้าไปกอดคุณป้าสักพักหนึ่งก็ได้บอกว่า ผมเอาเงินค่าน้ำส้มวันนั้นไปซื้อหวยมาแล้วถูกรางวัลใหญ่ เงินมันเยอะมากเลยนะผมทำอะไรไม่ถูกเลย และหลังจากตั้งสติได้นะครับ คุณลุงก็บอกว่าตนเองนั้นถูกรางวัล 315 ล้าน3แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,500 ล้านบาท จากนั้นคุณลุงก็ได้ไปลาออกจากงาน และวางแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเรียบง่าย เขาจะอยู่บ้านหลังเดิมที่นี่ หลังจากได้เงินสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือการจ่ายหนี้ที่กู้ให้ลูกเรียน และจ่ายค่าบ้านให้หมด พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่า ผมรู้สึกรักน้ำส้มขึ้นมาแล้วล่ะ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ powerball.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ